ใช่เกี๊ยวแบนๆไงอร่อยไหม
ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะต่างกันตรงไหน
ไม่เอาเกี๊ยว
โอเคไม่เอาเกี๊ยวใช่ไหมเอาแต่แบนๆนะอ่านี่ไง
ที่ผมทำเนี่ย ไอ้ร้านตัดผมสองร้านเนี่ยมันอยู่ห่างกันแค่คูหากั้นกลาง
เอามา มา
อ่ะ
พ่อของเราก็เลยไม่ค่อยขีดเส้นกัน
ไม่ร้อน
อะไร
ทั้งเรื่องแย่งลูกค้า และอวดว่าฝีมือใครดีกว่ากัน
เป็นไงอ่ะ
ไม่กินได้เลย
อร่อยไหมอะ
หลับแบบไม่ล้างเลย
อร่อยจังไหมอะ
เออเฮีย
อืม
แล้ว
โอ้ยหล่น
ไปตัดกับร้านโน้ตแล้วไม่ใช่เหรอผมอะไม่ชอบตัดทับรอยใครซะด้วย
นิสัยพ่อผมเนี่ยคือจะงอนลูกค้าทันที เหมือนกันเลยกับพ่อเลยนะ
นั่งไว้เหมือนเดิมนะเล็มข้างหลัง
วันนี้ไม่มีอารมณ์ว่ะเฮีย แม่ผมยังเคยบ่นกับพ่อเลยว่า ใช่ว่าคนเราตัดผมได้ครั้งเดียวซะเมื่อไหร่ เดี๋ยวพอผมเขายาว